ค่ะ
ใช่ค่ะ
จากปกติ 225 บาทค่ะ คุณคุณธิดาวันนี้นะคะ
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับมาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ
เราจัดให้ลูกค้าเหลือเพียงคู่ละ
199 บาทค่ะ
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับมาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ
แม่ค้าบอกเลยว่าราคานี้คุ้มสุดๆแล้วนะคะราคา flash sale เฉพาะในไลฟ์ตอนนี้เท่านั้นนะคะลูกค้า
เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับสามารถนะครับกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับสามารถ
ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ หลังจากแม่ค้า flash sale หมดแล้วจะได้เป็นราคา
นะ กดดูนะครับในตะกร้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
225บาทนะคะแต่ตอนนี้นะคะคู่ละ
เพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับจะไปนะครับ
199 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันนะคะตะกร้าที่
พร้อมๆกันเลยนะครับ
10 นะคะลายแรกเป็นลายดอกแก้วนะคะ
เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับเทียนพรรษาเนาะราคาโรงงานนะครับ
ตัวนี้ขนาด 14นิ้วนะคะลูกค้า
ก็นะครับสามารถดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ
น้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลค่ะลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าวงให้ดูลายนะคะ
ต่อไปเป็นลายดอกบัวนะคะ ลูกค้าตะกร้าที่ 10 นะคะลายดอกบัว
ลายดอกบัวค่ะ ดอกบัวชัดเจนนะคะ ลูกค้าประณีตสวยงามค่ะ ลูกค้าลายต่อไปจะเป็นลายธรรมจักรค่ะ สวยทุกลายนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้แม่ค้าอยู่ตะกร้าที่ 10ค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นลายธรรมจักรค่ะ ลูกค้า
ต่อไปนะ
ดูในตะกร้าได้เลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ
ลายพิกุลนะคะ
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 100 นะครับ 47 บาทนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ
ต่อไปเป็นลายพิกุลนะคะ พี่คะขอดูเทียนขาวนะคะได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าวงตะกร้าเทียนรอสักครู่นะคะ
ลายพิกุลค่ะ
เพื่อนๆนะครับสามารถนะครับเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าที่ 1 ได้เลยครับ เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับอยู่ที่100นะครับ47 บาทเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้ลายมังกรนะคะ อันนี้ลายมังกรนะคะลูกค้าตะกร้าที่ 10นะคะ
และมีเทียนแกะสลักลายสวยๆด้วยนะครับ
คุณเน็กตี้นะคะถูกใจไลค์ขอบคุณค่ะ
มีเทียนแกะสลักลายเนาะ ที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวแม่ค้า
ต่อไปลายดอกแก้วนะคะลูกค้าลายดอกแก้วนะคะคุณ
ครับสามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับขายดีมากๆเลยนะครับเทียนพรรษาราคานะครับ
ลูกค้าที่ถามเข้ามานะคะลูกค้า
คุณธิดาคะลายดอกแก้วลายนี้ค่ะ
147บาทนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับราคาอยู่ที่นะครับ
แม่ค้าหยิบดูไปเลย ลายดอกแก้วค่ะลูกค้าตัวนี้ลายดอกแก้วนะคะดูเห็นชัดไหมคะลูกค้า
100นะครับ 47 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ชัดไหมคะลายดอกแก้วค่ะคุณธิดา
เทียนพรรษานะครับราคา
สวยนะคะ ตัวนี้อยู่ในตะกร้าที่10 ค่ะอยู่ในตะกร้าที่ 10คุณอุ้มกันจิราติดตามแล้วขอบคุณค่ะ
ได้ ครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถกดดูนะครับในตะกร้ากันได้เลยนะครับ
ชัดค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับสาธุ
คุณธิดา
ใช่ค่ะคุณหญิงที่ถามเข้ามานะคะเป็นเทียนขาวค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเทียนขาวนะคะลูกค้า
ครับ เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานมาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆกันแล้วนะครับ เพียงคู่ละนะครับ
เทียนขาวตัวนี้นะคะความสูงจะอยู่ที่
147 บาทเท่านั้นเองนะครับเพียงคู่ละนะครับ
44 เซนค่ะลูกค้า
100นะครับ 47 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับ
ฐานจะอยู่ที่ 3.5ค่ะตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่1 กิโลนะคะคุณหญิงน้ำหนักอยู่ที่1 กิโลค่ะลูกค้า
ในตะกร้าสินค้าที่ 1 ได้เลยนะครับ 100 นะครับ47 บาทเท่านั้นเองนะครับ 100นะครับ
ตัวนี้นะคะ สีขาวสวยค่ะลูกค้าสีขาวสวยนะคะตัวนี้
47 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วมีแกะสลักลายให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
อยู่ในตะกร้าที
พร้อมห่อผ้าอาบสวยๆนะครั่บ
ตะกร้าที่ 6 ค่ะลูกค้า
เพียงนะครับตะกร้าที่2นะครับตะกร้าที่ 2อยู่ที่
ตะกร้าที่ 6ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ลูกค้า
วันนี้นะคะคู่ละ 147 บาทนะคะ
100 299 บาทครับ
วันนี้แม่ค้าไม่ขายนะคะแม่ค้าขายเพียงคู่ละ
อยู่ที่นะครับ 200นะครับ 99 บาทเท่านั้นเองนะครับ
108 บาทนะคะถ้าเป็นสีขาวนะคะลูกค้า 108 บาทเท่านั้นลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ
เพื่อนๆนะครับสามารถนะครับกดดูนะครับในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับ มีขนาดหลายขนาดให้เพื่อนๆเลือกกันเลยนะครับ
ตะกร้าที่ 6นะคะลูกค้า
ตะกร้าที่6 ค่ะคุณหญิงอย่าลืมเก็บโค้ดคูปองส่งฟรีจากทางร้านนะคะ
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับ 100นะครับ 47 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
มีให้เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นสีเหลือง
ลูกค้าจ่ายเพียง
สีแดงสี
108บาทเท่านั้นค่ะ
ขาวครับ แล้วก็มีสีขาวสีแดงสีเหลืองนะครับเทียน
108 บาทอยู่ในตะกร้าที่ 6ค่ะลูกค้า
แต่ตะกร้าที่ 6 นะคะมีอีกหนึ่งราคานะคะจาก 147 บาทนะคะเราไม่ขายเราขายเพียง
พรรษานะครับราคาโรงงานนะครับ มาบริการนะครับ พร้อมแล้วนะครับให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะครับเพียง 100ลายพิกุลนะครับได้ครับยินดีครับเพื่อนๆดูในตะกร้าที่ 2นะครับ
94 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเทียนราคา 94 บาทนะคะลูกค้า
ลายพิกุลนะครับดูในตะกร้าที่ 2นะครับ
94 บาทลูกค้ากดที่สีเหลืองนะคะลูกค้า
ลายพิกุลนะครับดูในตะกร้าที่ 2 ได้เลยนะครับ
กดที่สีเหลืองนะคะ ราคาจะอยู่ที่
มีหลายสีสันนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกกันนะครับ
94 บาทค่ะลูกค้า 94 บาทค่ะลูกค้า
มีหลายสีสันเนาะให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกกันนะครับ
อยู่ในตะกร้าที่
เทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับ
6ค่ะลูกค้าตะกร้าที่ 6 ค่ะ
มาบริการให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับ
ลูกค้าสนใจตะกร้าไหนหรือว่าอยากดูลายตะกร้าไหนสามารถบอกแม่ค้าได้เลยนะคะแม่ค้าให้ดูทุกลายนะคะลูกค้า
มาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ
เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ
เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับกดดูนะครับในตะกร้าได้เลยตอนนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทียนแบบกลมเกลี้ยงแบบต้นเดี่ยวแบบคู่นะคะ เทียนแกะลายเราก็มีให้ลูกค้าเลือกค่ะลูกค้าอยากดูเป็นตะกร้าไหนนะคะลูกค้าสอบถามแม่ค้าได้เลยค่ะ
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับมีให้เพื่อนๆเลือกเยอะเลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆดูแล้วก็เข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ
ร้านเรานะคะมีเทียนขนาดตั้งแต่ 1 กิโลนะคะ 3 กิโลค่ะลูกค้า
สามารถนะครับเข้าไปดูนะครับในตะกร้าได้เลยนะ
4.55 กิโลแล้วก็ 8 กิโลค่ะลูกค้า
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับเพียงคู่ละนะครับ
ตะกร้าที่ 6 นะคะลูกค้าความสูงนะคะ จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ลูกค้าเป็นเทียนใหม่นะคะ
147 บาทนะครับ
เทียนพรรษาราคาโรงงานนะคะน้ำตาลเทียนน้อยเทียนหอมนะคะลูกค้า
เพียงคู่ละนะครับ 100 นะครับ 47 บาทเท่านั้นเองนะครับ
สีสวยชัดเจนเหมือนที่แม่ค้าให้ดูตอนนี้เลยนะคะลูกค้าจากปกตินะคะคู่ละ
เมื่อเพื่อนๆนะครับพร้อมแล้วนะครับก็สามารถนะครับเข้าไปดูนะครับในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ
147 บาทค่ะ
เยี่ยมเลยครับเพื่อนๆนะครับขอดูในตะกร้าสินค้ากันได้นะครับ
วันนี้เราไม่ขายนะคะเราจัด flash sale ให้เฉพาะในไลฟ์ราคานี้คือราคาคู่ละ
94 บาทค่ะ
มีจัดโปรโมชั่นนะครับคู่ละ 94 บาทด้วยนะครับเดี๋ยว
ลูกค้ารีบกดเลย
พร้อม
มีตะกร้าแฟลชเซลล์
นะคะ
บริการจัดส่งฟรีตั้งแต่ 1คู่นะคะ10คู่20คู่แม่ค้าก็จัดส่งให้ฟรีนะคะลูกค้ากดสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ไว้กับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูตะกร้าสินค้ากันก่อนได้นะครับเข้าไปดูนะครับรายการสินค้ากันก่อนได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะครับ
ลูกค้าที่เข้ามาแล้วตอนนี้แม่ค้าอยู่ตะกร้าที่ 6 ค่ะลูกค้า
สวยๆทั้งนั้นเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับ
เทียน 5 กิโลต้องใช้ขากี่เซนคะคุณกุ๊กไก่
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกันได้เลยนะครับ
ไก่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่ค้าให้ดูขาเทียนขนาด 5กิโลนะคะใส่ขาเทียนขนาด 5กิโลให้ลูกค้าดูนะคะ
สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับกันแบบนี้เลย เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับ เทียนพรรษาราคาโรงงานนะ เพื่อนๆเข้าไปดูตะกร้าที่1กับตะกร้าที่2กันได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะ
คุณกุ๊กไก่คะตอนนี้เทียน 5 กิโลค่ะลูกค้าใส่กับเทียนกระไหลทองนะคะ
ตะกร้าที่ 1 นะครับกับตะกร้าที่ 2 กันได้เลยนะครับ
ขนาด
ขอบพระคุณมากครับ ถ้าเป็นตะกร้าที่2นะ ถ้าเป็นนะครับตะกร้าที่2เนี่ยก็จะเป็นยังไงนะเขาเรียกมี
สมัครใจได้เลย
5 ลายนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ มี5ลายนะตะกร้าที่2ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้มี5ลายนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับ ในตะกร้าที่2กันได้เลยนะครับ สามารถเนาะเข้าไปดูนะครับในตะกร้านะครับที่2กันได้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ เพียงคู่ละ299บาทนะครับ เพียงคู่ละนะครับ200นะครับ99บาทนะครับ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับแล้วก็จะเป็นแบบขายดีที่สุดก็จะเป็นตัว147บาทนะครับ147 บาทจะเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในตะกร้าที่1และก็ตะกร้าที่2กันได้เลยในเวลานี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในเวลานี้พร้อมๆกันเลยนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เทียนพรรษาเนาะราคาโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเทียนพรรษานะ ราคาโรงงานนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ มีเทียนแกะสลักลายด้วยนะครับ มีเทียนนะครับ แกะสลักลายได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะครับ เพื่อนๆสามารถดูกันได้เลยนะครับ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับ สามารถดูกันได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดนะครับ 147 บาทนะครับ 147 บาทนะครับ 100นะครับ47 บาท ตอนนี้ปักหมุดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดูนะครับในตะกร้าที่ 1 ได้เลยนะครับ ตะกร้าที่1เนาะ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับอยู่ที่ 147 บาทครับ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ100นะครับ47 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในตะกร้าที่ 1 และตะกร้าที่ 2 ได้เลยนะครับ ตะกร้าที่ 2 ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นเทียนแกะสลักลายนะครับ พร้อมผ้าอาบนะครับ
น้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลค่ะลูกค้า
พร้อมผ้าอาบน้ำฝนนะครับมีพร้อมผ้าอาบน้ำฝนด้วยนะครับ
น้ำหนักอยู่ที่1กิโลค่ะลูกค้า ลูกค้าดูเป็นตะกร้าไหนอยู่คะลูกค้าสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ
น้ำหนักนะครับเกือบกิโลกรัมก็มีนะครับน้ำหนักเนาะกับเกือบ1กิโลกรัมนะครับก็มีนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในตะกร้าที่ 1 แล้วก็
ตอนนี้นะคะแม่ค้าอยู่ตะกร้าที่ 6ค่ะลูกค้า
ตะกร้าที่ 2 ได้เลยนะครับ
แม่ค้าอยู่ตะกร้าที่6นะคะ ตอนนี้ จัด flash sale ให้ลูกค้านะคะจากปกติคู่ละ 147 ค่ะ
แม่คุยได้เลย อ๋อใช่ใช่พี่ตีไลฟ์อยู่ออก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 
ตะกร้าที่6ค่ะลูกค้า แม่ค้าอยู่ตะกร้าที่6ค่ะลูกค้าจัด